ได้สำเนียงบ่ได้ตายนะผมแม่งยังไปขาย
เอ้า โอ้
ถือบ่
โอ้ บ่สะเม็นเชยขายอยู่บ่นี่
โอ้ยขายเลยมันจักไฟเฮือนบ่พอ เอาเมื่อก็ปันกันพูด
ปลาคือปลาคองอ่ะตัวปลายังวะ
บ่คือ
ปลาน่ะ
ปลาดอกงิ้วเด้ปลายังนี่
ก็ห้องปลา ขี้กระเพื่อย
อยู่ทางบ้านเอิ้นคือว่าดอกงิ้วคือว่า
เพื่อยปลา
ปลาคอง
ถึงโคกละ
อืม
บ่มีเน็ตก็เบิ่งได้จ้ะ
ไลฟ์สด
บ่ ไทยสด
มันยังมาเบิ่งก่อน
ต้นยังไงครับไม่เทียมมันบ่ กฎระเบียบ ห้าม ห้ามหาปลาเข ห้ามหาปลาเขและสัตว์ทุกชนิดแฮ่ ห้ามทำลายระบบนิเวศ
วางให้มันดิ
เด้มันแต้มว่างไปเลย
แม่นบ่
ขาคันไฟนี่หนาคันไฟนี่มันบ่
ทางเจียว เนาะประมาณชุดท้ายนี่เนาะ
อืม สุดชั้น
นี่เขาก็มาถึงวันแล้ว
ตามคันพายเจ็ดร้อยเมตรกว้างสามร้อยห้าสิบหกเมตร สี่เฮกตาร์ <coughs> นี่ดอกเป็ด บ่ยิงดอก
ก็มาถึงมองมัน ร้อย
มากีบเรื่อยๆเลย เจ็ดร้อยเมตรนะมาต้น
ไม่มีห้องขับรถ วันวันวัน วันน้อง
มีเพื่อนมาดัก
แต่ไม่ได้ดอกมันแกงบ่ได้อีกแล้ว
เออ
พูด
เออมัน
แข่งก็ได้ไม่ได้
มีรถเฮ็ดรถ
เราก็หาอยู่
ใช้
อู้ยงไหนเนี่ย
เนี่ยแกงมา นะ จะเขาจะจะหลังเนี่ย ใช่หัวไปเจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดสิบห้าบาท
ใช่จะเจ็ด
ต้องไปเอา
หัวจะเจ็ด
ปลาเขะเอ้ยมันเขะ
ยังมาเขียนเดี๋ยวนี้เขาจะอยากลงไป บอกกันเลยมึงกล้าบ่คือตาย
ที่เป็นแบบ
ตายบ่
<laughs>
โอ้เราไปตัดต่อก่อน
ทางละจุดหน่อยเมีย
นี่คืออะไร
โอ้วางเลยครับ
อู้เนาะ
มันไม่เท่านั้นมันจะงานอยู่ในดอก
วังเจียวบัวเจียวบอกบัวบอกแม่นบอก
งาม
เจียว
นี่มันจะว่าวังเจียวเขียนไว้
อ่างเจียว
เออ
บ่เคย
อ่าง
เจ๊เขาเอิ้นบัวเจียวที่พันบาทนี่ตัวนึง
การจักเจ็ดร้อยเมตร
ฮะห้าสี่
ทุกคนที่บาดแกงที่เจ้า
ห้าสี่ร้อย
เราจอด
อู้ยนก
เอ๊ะเอาไปชีวิต โอ้เก่งเลยว่ะ
จอดจอดดิ
เรานะ
ฮะ
รถเอาไปมันถึงที่โอ้
ไป
โอ้โหนะครับมีออนไลน์
เอาไปก่อน
จอดตัวนะเว้ยจะย่างกัน
มันชีวิตอะไรนี่
เอ๊ะมันมีรักนั่น
ไก่เนาะ
เออเอาไปเอาไป
อยากกินของฟรีนะ เดี๋ยวจิติดต่อผู้ปกครองมาห่อยปลามันนอนก่อนคืนหนึ่งเขา
โอ้ตัว
นี่เรือกระเจ้า หรือเหยียบยืมเรือกระเจ้าหรือบ่
จอดจอดทางแล้วเลยนี่ถาเศร้าเลยนี่
เออ
ลงลง
อ๋อศูนย์
เออใช่ ถือเบ็ดลงหาเลย
โอ้ยบ่ได้เอาชูชีพมาสั่งเว้ย
อย่าเลย
สี่ร้อยบ่
เงินแข็งอยู่ตัวเดียว
เห็นแขกบ่ต้องลงน้ำหมดนะ ไปน้ำไปน้ำในต้อยอย่าหิวน้ำ
โอ้ย ติดค้อนเว้ย ข้างตึงยึง มาพายเฮาเด้อเตย เตย เตย ออกข้างนอกกับพายเฮาเด้อ ออกข้างนอกกับพายเฮาเด้อ อืม นี่อยู่คักปานยัง หาก่อน อู้ โอ๊ก เออ ปึ้ง
ใส่
สี่ท่าด้วยนะ
เฮ้ยตกกระทายนั่น
จับกล้อง นั่นแหละ
ห้าสิบห้าไป ให้มาขี้ยู่ไว้
เออนั่นก็ได้
อยู่เฮือตัวไป
มาแล้วลูกจ้า
โอ้
ไป
เอ๊ะนี่มือ
มีกี่ตัว
จะไปอีกมันพายไปแล้ว
ไป
ตัวเอื้อมจิว ฉันน่ะสิลงอยู่เฮือนโตแล้ว
ไปสิพายกัน
ไปไหน
อืมใช่ไหม
เปลี่ยนเฮือบ
อืมที่ลงมาเฮือนนี่เฉย
หัวบ่หัวนี่
เอาข่าวพังกะ แคมกะ
คือเตือนอยู่กลางนะ
พวกเอามาเอาเข้ามาเข้มเข้ม
ตัวชิว่าพี่บ่
เอาเอาอุปกรณ์ขามาซะก่อน
ตัวตัวอยู่หันก็ได้ตัวพาเราก็ได้
บ่ เออน้ำ
เจ๊เอาอะไรจะรู้ว่าอะไรนี่
มันหัว ให้เรื่อยเฮาไปพุ่นบ่เฮาไปพุ่นก็ได้
ก็ลงมาเลยเครื่องกลาง
เดี๋ยวขึ้นมาโลด บ่ายสองอยู่
บ่ถ่ายเอาคนติ
ให้เอาหยังจ้ะ
ใช่เอาเอาอยู่ไหม
อืม เขาบ่ได้รู้จักเราคนเบิ่ง
อืมเราบ่จัก <laughs> เอาจักโต
เราข้างนี้บ่
อืม
บ่ได้จักทุนค่อยกินกะ กากบาท หมวกแคม
นี่ก็อยากยิงนกน่ะเข้าไปในในนี่ เขาว่าน้ำอยู่บ่ท่วมเด้อ นกเขาก็มีเด้
เอาเบ็ดมาให้หน่อย
แกงบ่
อืม ได้
พู้นตัวนั่งอยู่สวนพู้นจังพายง่าย บ่จมพอดี เขาเฮ็ดนะพอดีก็ดอก
โอ้โห พักถึงโคกละ เป็นอะไรไหม
หึ เบิ่งข้างหลังจังงาม เดี๋ยวแต่มาเบิ่งบ่ได้ปลา
ผมเบิ่งตัวเอง
<laughs>
อ้าย โอ้จิจมแล้ว
พอดีเอองอเงิง
เนาะ
เขาก็เจ้าเอาเขาเจ้าเอาได้จ้ะ
ปวดเอาป่า โอ้ปวดมือไว
ถามชื่อนำลาวติ
ปวดเอาป่าไวเหมือน
ไปถามชื่อนำลาว ถ้าถามเมื่อก็เด้
ไปเด้อแม่
หึ คนจู้นำ <laughs>
บึดจึบบึด
เออ อุ้ย อู้ นี่มองก็จะ นั่นลักมอง ถามชื่อปลาเขาเจ้า
นี่ป่านั่น
ปลาน้อย
อืม ป่ายังไง
อู้ อื้อ สองคนพอดีผู้หนึ่งคัดถ่าย มันได้เจอแต่คือบาง
<laughs> ผมมองเรา
เข้าไปดู
ทางไหนล่ะ
เข้าไปหาร้าน
โอ้
โอ้
อืม
เฮ็ดไรพ่อใหญ่ เฮ็ดไรบ่
บ่นะ
ปลายังน่ะ
โอ้ยปลาไปใส่อยู่จังหน่อย
เออ
ไหลมองที่
ใส่เบิ่งนู่นเป็ดเลย
ตึกเบ็ดบ่
ใช่
เออบ่สวบสวบอยู่บ่ติดเข้าไปนะ
เนี่ยปลาไปใส่
นี่คือปลาข้างล่างบ่เข้าเบิ่งดูเถอะ
อืม อะไร
คือซื่อ
เออได้ อ๋ออยากเบิ่ง <laughs> บ่เคยเห็นป่า
ๆร้อนเป็นอะไรหั่นนะ ใส่ปลาไว้บ่
บ่
ใส่แต่กลางเว้น
ไล่เอาพอได้พูดกี่แรงนี่ดอก
เออ ให้เบิ่งดูเถอะ เออปลา ขายอยู่บ่นี่
โอ้ยขายเลยมันจักไฟเฮือนบ่พอ เอาเมื่อก็ปั่นกันพูด
ปลาคือปลาคองอ่ะตัวปลายังวะ
ที่พูด
บ่คือ
ปลาน่ะ
ปลาดอกงิ้วเด้ปลายังนี่
บ่มีซั่น
ก็ห้องปลา ขี่กระเพื่อย
คือทางบ้านเอิ้นคือว่าดอกงิ้วคือว่า
ขี่กระเพื่อยปลา
ปลาคองโอ้มีแต่โตพอดีงามเลยตัว
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวโลดมันใช่เด้อ
เมื่อนี่ขยายเลยยายน้อง ลูกเต้านะฮะนี่
เออ เขาเจ้าขายกันนั่นได้อยู่พี่
ปลานี่
เออโลเท่าไหร่
เขาบ่ค่าเขาขายแพงนะชุมปลาใหญ่ปลาชุมนี่บ่แพง
เออ
โลเช้า
ห้าพันกีบ
เช้าเออเช้าสิบห้า
เออ มันปิ้งมันจะแซ่บเนาะตัวใหญ่นะ
ครับโอ้กลางเดียวในน้ำนี่บ่ได้ทำบ่มือเช้า
เออมื้อเช้าได้หลายบ่ยังมื้อเช้า
มือเช้ามาเขาใส่ไว้
อืม
พอได้กินเขาได้ผู้สามโลสี่โลสองโลผู้ละโลก็มี
อืม ของเจ้าจักดังอย่ามองดังเดียวนะ
เนี่ยข้าลงมาเอา ไม่เข้า ไปเมื่อเขาไม่ทำ พอได้แรงเลย
เข้าได้ปะ
อืม
โอ้
ได้
อืมอืม
อืม
เออ
พูดพูด
โอ้
จ้อย
มามาแกงเอากาบ
ชอบแกง
ใจเกิดขึ้นมาก็
แน่คุ้งแล้วตัว
ใช้บ่ บ่ได้ผูกแม่นบ่
บ่
บ่ไหลแล้วมันอยู่ไหน
ให้บ่มีพายุจังสิได้
เรือเราบ่มีเสือก
ลงไหมดึงมันนะ
คือเบ็ดเฮานะ เมื่ออุปกรณ์เราเต็มเพื่ออยู่
อืม
ทั้งน้ำทั้งอิหยัง ไม่พายของเราเด่น นี่
โอ้เว้ย
อาน้ำนี่
ทางดักกูอีก
เตะ
เหี่ยวปะ แม่ครับ เดี๋ยวเมื่อน้ำเล่าหน่อย
หืม
แม่นบ่
โบตี้คนละคนเลย ก้นเปียกเลย มาแล้วลูกจ๋า โอ้ย
นั่นหรอกพริกก็โยนวักใครกลัว
อืม
นี่ไงหน้าอีกจากเมืองคนละ
ทางนี้ ตรงนี้
ไม่งอเลย เนี่ยมายังเนาะ
ยังนอกปะ
อืม
เออ